สวัสดีนักเรียนสายชั้นป.1 ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในรายวิชาสุขศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องการป้องกันการเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆ เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยครับ การปฏิบัติตนเมื่อมีอาการเจ็บป่วยนะครับ 1 เลยนะครับ บอกอาการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นกับตนเองได้ 2. ปฏิบัติตนตามคำแนะนำเมื่อมีอาการเจ็บป่วย คราวนี้เรามาดูกันนะครับ การปฏิบัติตนเมื่อมีอาการเจ็บป่วย การป้องกันการเจ็บป่วยโรคต่างๆ การป้องกันการเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆนะครับ นอกจากจะต้องดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงแล้ว เรายังต้องรู้จักป้องกันตนเองไม่ให้เจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆ ด้วยการปฏิบัติดังนี้ 1. รักษาความสะอาดของร่างกายและอวัยวะต่างๆอยู่เสมอ เช่น อาบน้ำทุกวัน ล้างมือให้สะอาดอย่างถูกวิธี เพื่อป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายนะครับ ต่อมาข้อที่ 2 เลยครับ สวมใส่เสื้อผ้า ถุงเท้า รองเท้า และใช้ของใช้ที่สะอาดจะช่วยป้องกันเชื้อโรคนะครับ 3. ไม่ใช้ของใช้ส่วนตัว เช่น เสื้อผ้า ผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดตัว หวี แปรงสีฟัน และของใช้อื่นๆ ร่วมกับผู้อื่น ช่วยให้ปลอดภัยจากโรคติดต่อนะครับ ต่อมาข้อที่ 4 ใช้ผ้าเช็ดหน้า ปิดปาก ปิดจมูก เวลาไอ หรือจาม และสวมหน้ากากอนามัยเมื่อต้องเข้าไปอยู่ในที่ชุมชนขณะมีโรคระบาด เพื่อป้องกันการได้รับเชื้อโรคนะครับ ข้อที่ 5 นะครับ ไม่คลุกคลีกับผู้ที่เจ็บป่วยด้วยโรคที่ติดต่อกันได้ เช่น ไข้หวัด โรคตาแดง เพราะอาจทำให้ติดโรคได้นะครับนะฮะเราไม่ควรอยู่ใกล้กับผู้ที่เจ็บป่วยนะครับ 6. ดูแลรักษาความสะอาด ห้องนอน ห้องครัว และห้องน้ำอยู่เสมอ ทำให้ปลอดภัยจากเชื้อโรคได้นะครับ ข้อ 7 ป้องกันตนเองไม่ให้ถูกยุงกัด และทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงอยู่เสมอ เช่น นอนกางมุ้ง ใช้ดินกบหลุมบ่อ ใส่เกลือหรือใส่ทรายอะเบทในภาชนะที่มีน้ำขัง เพื่อป้องกันยุงลายวางไข่นะครับ <laughs> ต่อมาครับ ข้อที่ 8 เราต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอและพักผ่อนให้เพียงพอจะทำให้ร่างกายของเรานะครับ แข็งแรง ข้อที่ 9 เมื่อบาดเจ็บต้องแจ้งให้พ่อแม่ผู้ปกครองหรือครูทราบเพื่อช่วยเหลือหรือพาไปพบแพทย์นะครับ ต่อมาครับ ข้อที่ 10 ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ <laughs> อาหารนะครับ การรู้จักป้องกันและแก้ไขอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆได้ด้วยตนเอง จะช่วยลดความรุนแรงของอาการเจ็บป่วยและหายเป็นปกติได้เร็ว ทำให้มีร่างกายแข็งแรง สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ตามปกตินะครับ ส่วนใบงานในสัปดาห์นี้นะครับครูโต้งนะครับให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องก็คือให้นักเรียนบอกวิธีการปฏิบัติตนในการป้องกันการเจ็บป่วยอย่างเหมาะสมคิดว่าไม่น่ายากนะครับ ถ้านักเรียนได้เรียนไปในคลิปในส่วนในเบื้องต้นไปแล้ว <laughs> เรียนแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ครูโต้งนะครับ และเราไว้เจอกันสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ